ถึงองค์สี่กษัตริย์ตราออกจากพาราเขาเดิน น้อง เอิงนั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 ง เออเออเออ เออเออนังเอย
พระเวสสันดรสุริยวงศ์ท้าวเอิญ องค์ พ่อชาลี
ชมนางมัดสีแม่พันนังละยาอุ่มแก้วกันนา กูมาเรียเดินจอ ระลี มาในไพรออกตามเสด็จนัง นัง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 เออเออเออ เออเออนังเอย พระสามีเดินจอระลี มาในไพร ที่พากรเอ๋ยก่อนอับ ว่าเย็นเย็นเย็นตะละเย็นเย็นเย็นรายา รุ่งไร ไร ฉันนี้น้อยน้อยนะมันก็หอยกิ่งไม้ร้องรำพี่ไร อยู่บนยอดยางบางหวนพระไทย ให้ชูรางคิดถึงนั้นสุรางที่เคยเรียงมอนเอื่อยเจ้าเจ้า วางแววเสียงสนองงาสำเนียงชะนีโวยเรียกหัวโวยโวยสำอ้อยอ่อน เที่ยวเร่ร่อนเออว่ารำที่ไรร้องเรียกผัวโวย ว่าผัวโวย ทำไมนั้นไม่โหยให้เมียชื่นใจ ว่าเหล่าลิงข้างหนังก็บ้างลิงลมบ้างก็ลอยกลิ้งกลมมาตามลมพระพรายมาจับตากอง นัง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  ตาเกียกงาตากาย เราห้องหายราเห็ดลอย เหมือนดาวทั้งสี่อัง นัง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  มาเดินไพร ไม่เห็นจะมีใครลามาติดตามต้อย เป็นเวรมาซ้ำเป็นกำนังมาพลอยสัตว์ให้เลื่อนลอยจากพาดา มาเสียเอ้ยนกสา ริกาส่งเสียงจ้า ช่างน่าฟัง สาริกา ที่นอกวังมันส่งเสียงดัง วังเวงไพร ที่พาคอนังเงยก็อ่อนอับมา
ว่าเย็นเย็นเย็น
จะละเย็นเย็นเย็น
ละยา
รุ่งไรไรสี
กษัตราก็ลาไกล
เข้าสู่พงไพรพนา ดอนเอิงเอิง